สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Top Game Thailand นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Luna M และคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งอาชีพสุดโหดที่มี damage รุนแรงที่สุดในเกมนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่โดยเฉพาะผู้เล่นสายฟรีสายประหยัดทุกๆท่านนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปแนะนำสายอาชีพ Hunter ไปในคลิปก่อนเนี่ยก็จะทราบว่าผมได้ทำการเติม Beginner Package สามร้อย บาทสำหรับสาย Hunter เนี่ยถึงจะเริ่มโหดขึ้นมา พอมี damage ฟาร์มมอนกับเขาบ้างนะครับแต่สำหรับตัวละครที่ผมจะแนะนำในวันนี้ผมไม่ได้เติมเลยสักแพ็กเกจเดียวนะครับเรียกว่าเป็นตัวละครทดสอบสายฟรีเลยก็ว่าได้ และผมก็ตกใจมากกับผลลัพธ์ที่ออกมาที่ตัวละครนี้เนี่ยสามารถสร้าง damage ได้มากกว่าตัวละคร Hunter ที่เติมแพ็กเกจสามร้อย บาทซะอีก น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับเอาละครับเมื่อพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ จูบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จูบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money that I don't accept.
และสายอาชีพที่ผมจะแนะนำในวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอาชีพสุดฮิต Dark Wizard นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าโหดถึงขนาดที่เพื่อนๆบางคนเนี่ยเริ่มเล่นมาในสายอาชีพอื่นถึงกับต้องหันมาปั้น Dark Wizard ตัวใหม่กันเลยทีเดียว อันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนๆดูตัวละครผมก่อนนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้เติมแพ็กเกจใดๆเลยสักแพ็กเกจเดียว เป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ damage ที่สร้างได้เนี่ยถ้าเป็นการตีธรรมดานะอยู่ที่ สองพัน นิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็น skill เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ไปจนถึงประมาณ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน และด้วยข้อดีของ Dark Wizard นะครับก็คือ skill ของมันเนี่ยเป็น skill หมู่ซะเป็นส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็น skill เสกพื้นไฟ เสกพื้นน้ำแข็งทำให้สาย Dark Wizard เนี่ยสามารถใช้ฟาร์ม monster ก็ได้ ตีบอสกิลก็ดี เป็นตัวละครที่รีด damage ได้โหดสุดๆเลยนะครับเปรียบเทียบกับตัวละคร Hunter ของผมนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกว่าผมเติมแพ็กเกจสามร้อยไปด้วยนะครับ damage จากการโจมตีธรรมดาตอนนี้เนี่ยยิง monster ตัวเดียวกันเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง นะครับ ถ้าติด cri เนี่ยก็จะเด้งขึ้นไปถึงประมาณ สามพัน และในด้านการออก skill ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ สามารถรีดได้ถึงประมาณ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นห้าพัน นะครับแต่สาย Hunter ก็จะมีสิ่งที่ด้อยกว่าสาย Dark Wizard นิดนึง เพราะ skill ส่วนมากเนี่ยมันจะเป็น skill เป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็บาง skill ที่เป็น skill หมู่เนี่ยระยะก็ค่อนข้างจะแคบนะครับทำให้ฟาร์ม monster ในแผนที่ที่รุมๆได้ช้ากว่า Dark Wizard นะครับ ต่อมาผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของ skill ที่ผมใช้กันบ้างนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยตัวละครนี้ผมจะเน้นไปที่ skill หมู่เป็นหลัก และสายที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆก็จะเป็นสายไฟแล้วก็สายน้ำแข็งนะครับ ในด้าน skill ไฟเนี่ยหลักๆผมจะใช้อยู่สอง skill ก็คือไฟ Armor แล้วก็ไฟ Ground นะครับ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะการทำงานของสอง skill นี้กัน มาเริ่มกันที่ skill ไฟ Armor นะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการเสกเกราะไฟรอบตัวละครนะครับ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่เข้ามาใกล้ แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกต damage ตอนใช้ skill นะครับ จะเห็นว่าเมื่อเสกเกราะไฟขึ้นมาเนี่ยมอนที่อยู่ใกล้ๆจะตายทันทีนะครับ damage สูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน เลยทีเดียว เป็น skill ที่แนะนำให้อัพเต็มนะครับ ต่อมาอีก skill นะครับผมไฟ Ground จะเป็นการเสกไฟลงไปที่พื้นนะครับผมสร้างความเสียหายในระยะ เจ็ด วินาที skill นี้เนี่ยจะเบากว่าไฟ Armor เกือบครึ่งนะครับแล้วก็ระยะเวลาน้อยกว่า สาม วินาที แต่ข้อดีของมันคือมันเสกลงพื้นแล้วก็สามารถใช้ combo กับไฟ Armor ได้ทำให้ monster ที่เข้ามาใกล้เราเนี่ยโดน damage มากขึ้นนะครับ ต่อมามาดูที่สายน้ำแข็งกันบ้างนะครับสำหรับสกิลที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็น Ice Heat นะครับแล้วก็อีกหนึ่งสกิลตอนนี้เลเวลผมยังไม่ถึงก็คือ Blizzard นะครับเดี๋ยวเราไปดูการทำงานของสกิล Ice Heat กันดีกว่านะครับ สำหรับสกิล Ice Heat นะครับก็จะคล้ายๆกับ Fire Ground ก็คือจะเป็นการเสกน้ำแข็งลงไปที่พื้นนะครับต่างกันนิดหน่อยก็ตรงที่ว่า Fire Ground เนี่ยมันจะ target ไปที่ monster นะครับแต่ว่า Ice Heat เนี่ยมันจะร่ายที่ตัวละครเป็นจุดศูนย์กลางนะครับสร้าง damage ได้รุนแรงกว่า Fire Ground เล็กน้อยนะครับแต่ว่าระยะเวลาคงอยู่เพียงแค่หกวินาทีเท่านั้น ต่อมาที่สกิล Blizzard นะครับ อันนี้เป็นสกิลเลเวล ห้าสิบห้า สกิลนี้เนี่ยจะสร้างพายุหิมะรอบตัวละครนะครับ ข้อดีของสกิลนี้คือเป้าหมายที่โดนโจมตีเนี่ยมันก็จะติดแช่แข็งด้วยนะครับ ไม่สามารถโจมตีเราได้ เป็นทั้งสกิลทำ damage แล้วก็เป็น ซี ซี ในสกิลเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแต้มสกิลเหลือนะครับ ผมก็จะแนะนำอีกหนึ่งสกิลก็คือเป็นสกิล buff นะครับ Dark Blessing นั่นเอง สกิลนี้เนี่ยมาอัพเต็มนะครับ จะเพิ่ม Max เอช พี แล้วก็ Max เอ็ม พี ให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบห้า วินาที ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แรกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เพราะว่าเลือดเรายังน้อยนะครับ แต่ว่าพอเลือดเยอะๆแล้วเนี่ยเลเวลสูงๆขึ้นไปนะครับ เพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเยอะมากทีเดียว มาดูฝั่ง Mastery กันบ้างนะครับ อันแรกที่แนะนำให้อัพก่อนเลยก็คือ Magic Research นะครับ ที่เลเวล ห้า เนี่ยเพิ่มโจมตีเวทได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อ Magic Research อัพจนเต็มแล้วนะครับ มันก็จะมีแนะนำให้อยู่ สอง ทางนะครับ ทางแรกเนี่ยจะเป็นสายถึกสำหรับใครที่กลัวว่าตัวละคร Dark Wizard มันจะบางเกินไปก็แนะนำว่าให้อัพ Mastery Max เอช พี มาก่อนนะครับ จะทำให้ต้นเกมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ Max เอช พี ของผมเนี่ยแค่เลเวล สี่ เท่านั้นยังไม่เต็มนะครับ แต่ว่าก็เพิ่ม Max เอช พี มาให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แต้มทีเดียว และต่อมานะครับ ใครที่อยากจะไปสาย damage pure ๆ ขอยิงเวทโหดๆนะครับ แต่ว่าสายนี้แนะนำว่ามีปาร์ตี้เก็บเลเวลกับเพื่อนก็จะดีนะครับ ไม่ค่อยเหมาะกับสายลุยเดี่ยวเท่าไหร่ ก็จะแนะนำให้อัพ Mastery เป็น Fire Element หรือ Ice Element นะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้สกิลไหนเป็นหลักแต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้สกิลเกราะไฟเป็นหลักนะครับ ก็จะอัพ Fire Element ก่อนนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครที่กำลังหาเกมออนไลน์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เก็บเลเวล กราฟิกน่ารักน่ารักเล่นง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะใครที่กำลังสนใจในเกม Luna M อยู่นะครับ และยังไม่รู้ว่าจะเริ่มเล่นสายไหนดี ก็ลองมาเริ่มที่สาย Dark Wizard ได้นะครับ สายฟรีก็เล่นได้ และใครที่เป็นสายเติมเนี่ยยิ่งโหดเข้าไปใหญ่เลย ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไปโหลดมาลองเล่นกันได้สุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ